สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมนครพนมครับผม
ครับผมอืมคนไทยเคยเล่าครับ
ยี่
อีกแล้ว
อันนี้มันได้
คนไทยคนไทยเคยแท็กซี่ครับ
ได้
พี่ต่ออยู่รถนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเอ่อหาที่พักนะครับ ที่พักผ่อนหย่อนหย่อนใจนะครับ
ใจ ทำไมใจต้องหย่อนด้วย
กล้องสีสั้นในจักหน่อยนะครับ คืนละ อันนี้คืนละ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบนะ
แสนแปดครับ
แสนแปดครับ
มีอาหารเช้า
คืนละแสนแปดครับ
ครับมาโรงแรมขึ้น
พร้อมพร้อมอาหารเช้าครับ อาหารเช้ากับปลาตัวหนึ่งนะครับ ปลาต้องโกตัวหนึ่ง
อุ้ย
บอรินนะครับบอแมนครับ อาหารเช้าเดี๋ยวเราจังเบิ่งตอนเช้า
อาบห้องไปไว้ห้องอ้ายก่อนก็ได้
โอ้โห
เดี๋ยวอาจจะมาอาบน้ำอาบน้ำจังมานอนก็ได้
นี่ห้องนี้เลยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งห้องอัน อันนี้ห้องของผมนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งห้องพี่ต่อก่อนนะครับ
สิบเอ็ดสิบสองครับ
โอ้มือเลขออกนะครับนี่เด้อบ่ได้บอกเด้อหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
ไว้ป่ะ
อุ้ยบ้านนอกมาก
อันนี้ห้องพี่ต่อก่อนครับ
วัวแล้ว
ห่วย <laughs> ห่วยคือทรงนี่ <laughs> คือทรงมืดๆเนาะ โอ้ห้องแอร์บ่ตัวนี้เนาะว่าเราปิดห้องไว้ก่อนจังหน่อยยุงยุงเข้าครับ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งห้องพี่ต่อกัน
พี่ก็พี่สามารถเป็นกล้วยต้นกาแล้วพี่ระวังตกหลังสั่งเด้อแอค
ใช่ป่ะ
แขนแอดเด้อ
ไป
เอาไฟเปิดบ่ได้บ่
บอ
ใส่เกลือเข้ามาดูนะ อันนี้รีวิวแบบมืดๆนะครับ โอ้มืดแฮงว่ะ
มันพังสิ
เดี๋ยวมันถึงมา
โอ้เดี๋ยวข้าซานเฮาไปเบิ่งห้องเฮาก่อนนะครับ
นี่ หม่องกินเบียร์
โอ้โห
หนาฮีไงโอ้ห่วย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมารีวิวสักก่อนครับผม
หนาฮีไง
อืม อันนี้สองที่นอนนะครับสำหรับผู้ที่สิมาปิกนิกนะครับ ระบบแอร์นะครับ
เปิดแอร์ก่อน
เปิดแล้ว
นี่แหละมันหมอกับเขาเขาว่าหมอกับพันนั่นดอก
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับ โอ้โห
ทำไมเป็นคนแบบไอ้มันเป็นยังไง
ยังนี่
เสียบกัดนี่
เสียบเหรอครับ
เดี๋ยว
นุ่มจังเลยอ่ะ
โอ้โห
ฮะเอ๊ะ
ครับผม โอ้เพิ่นซ่อมนะครับเพิ่นซ่อมรบนะครับ
พอแล้วเดี๋ยวเตียงมันอุ่นๆเตียงมันอุ่น
มาแล้วเพิ่นสิพานั่นมาสองคนเพิ่นนะครับ
พี่เปรมไปรอข้างล่างนะเดี๋ยวน้องขออาบน้ำก่อนอยู่
เอ้า
เออ
น้ำอุ่นคือเปิดเองอันนี้นะ เอา
หืม
น้ำคือบ่มาซะ
แม่นบอก
ห่วย <laughs> โอ้แรงแรงครับแรงถือว่าแรงนะครับ เออใส่ได้แต่ว่าตัวนี้ที่นี่ ฮะคือบ่มาซะหรือว่ามันต้องเปิดอันนี้บ่ ไอ้น้ำร้อนนี่บ่ตัวนี้มันหยังนี่ปุ๊บปุ๊บเอ้านึกว่าเว้านำอ่ะเอ้า พี่น้องมันเปิดเปิดแนวใดครับโอ้อันนี้นี่บ่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เปิดแนวใดเนาะบัดนี้เนาะโอ้ย ห่วย อาม เปิดแนวใด
เป็นยัง
เปิดน้ำ
นี่
บ่มีขันให้เฮาอาบเด้ ฮะ
ใส่ นี่เปิดแล้วบ่
เออเปิดตรงนั้นแหละเออเออเดี๋ยวๆนี่นี่นี่เออน้ำมาแล้ว โอ้กอกนั่นให้บ่บ่แม่นเขาเปิดไว้แล้วว่าได้บ่นะ
เอ้า ว่า อะไรวะ
อยู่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 
โอ้
โอ้ยเกิดเป็นประเด็น โอ้ดีเนาะโอ้ยมันก็มีปุ่มบอกอยู่
ออนออฟ โอ้
โอ้ย เกือบเกือบเป็นซักแห้งนะครับมื้อนี้นะ โอ้เกือบบ่ทันถอดซ้ำดิ นี่เขามารีวิวห้องผม โอ้เกือบไม่ได้ซักแห้งครับ อันนี้โทรทัศน์ก็มีด้วยนี่ เปียกเบิดเลยบ่ เฮ้ยโอ้ คืนละแสนแปดนะครับแสนแปด
แม่น หนึ่งแสน แปดหมื่น
อืม
กีบ
แสนแปดหมื่นเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยหกสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเอาถ้าเอาเงินไทยจ่ายมันสิแพง ขออนุญาตจะไปล้างเท้าก่อนครับ โอ้ ได้การได้การได้การครับผม นะก่อนจะไปล้างก็ถ่ายคลิปเอาจักน้อยสักก่อนนะครับ อันนี้คือ ก็คือหมุนไปหมุนมาเลยครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องเสียวลายตาวะเนาะขอโทษขออภัยด้วยครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตล้างเท้าก่อนนะครับนี่ พักพัก พักอยู่ไอ้ ลาวคืนแรกนะครับ คืนแรกในการเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าอย่างเฮ้
อืม
โฮม โรงแรมก็ได้เนาะมันบอก
อืม
อันนี้นะเขาเอิ้นว่าอย่างโรงแรมก็ได้เนาะ
โรงแรมโรงแรมมันรีสอร์ทเด้
โรงแรมนะครับบ่แม่นรีสอร์ทนะครับ
โรงแรมอหย่างว่าเงินเงินมา
แสงเงิน
เอา
แสงเงินแสงทอง
บ่แม่น โรงแรม
<laughs>
สายเงิน
โอ้สายเงินนะครับ โอ้โอ้โอ้ เพิ่นก็ มีเวนโอ้มีผ้าขนหนูให้นำ พักโรงแรมเทื่อแรกมีน้ำให้พร้อมนะครับ อืม โอ้ เปิด เปิดทีวีเอ้าคันเราเปิดทีวีมันสิติด มันมีลิขสิทธิ์แม่นหยังอยู่บ่วะ
มีว่ามันเป็นเสียงเพลง
โอ้มี เห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ลืมเบิ่งนะครับ โอ้ มีตู้เย็นนำโอ้ตู้เย็นไม่มีอะไรนะครับ
ไปเล่นน้องพี่ต่อ
ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งห้องห้องพี่ต่อก่อนเดี๋ยวจะพัก
เดี๋ยวครับ
นะ
สบายแห้ง
อุ้ย
สวัสดีครับ
หากินง่ายซะแน่หรอ
ใส่เลยไปปากช่องกับม้วนมวนมานี่กับมวนครับ อีหลี โอ้ยอย่างไรมวนกว่านี้อีกแล้ว
เนาะ
เดี๋ยว
เดินทางสุดยอด
เดินทางตั้งแต่สิบโมงจนหอดตอนนี้ครับ
เออ
สามทุ่มครับ
ห้องห้องพี่โตนะครับเบื้อง
เกือบสิบเอ็ดชั่วโมงครับ
เบื้องหลังครับ เบื้องหลังครับ เบื้องหลังพี่โตครับ เบื้องหลังพี่โตครับ
ผมยี่โตนคนดีที่สุดเลยครับยังตัวหน่อย ยังเมย ก็ห้องพักกับมีประมาณเนี่ยครับ มีทีวี มีตู้เย็นครับ
ตู้เย็น
ตู้เย็น
มีโง่นำได้บ่
มีงู
มีโง่
มีโมอยู่บ่
เอ้า ไปใส่หรอของข่อยอยู่นี่
ขอใส่จบ
จันวุฒิปิดคลิปให้นะครับ
ห้องน้ำก็โอเคครับมีน้ำอุ่น
ปุ่มแดงไม่บ่
โอ้
เดี๋ยวได้
โอเคครับสามร้อยหกสิบก็มีอาหารเช้า
ครับผม อันนี้ก็เอาไว้สำนี้สักคนนะครับ
ง่ายเซแนลครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะก่อนนะครับ
น้องเปรมกับมาเลยครับบ่าว
ฝาก ฝาก
บ่าวเปรมเมืองหน้านครพนมครับ
ฝากพี่น้องไว้นำนะครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับ
ปีแล้ววะ
ซ่องซ่อนซ่องครับ